สวัสดีนะครับ เรามาอยู่กันที่สูตรปักหลักหน่วยนะครับผมประจำวันที่ 1 มิถุนายน 67 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 1 ครับผม มาดูไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับ รอบที่ 1 นะครับ ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลัก 10 ครับ ครั้งที่ 2 แล้วก็ตามด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 หลักหมื่นเป็น 0 ครับ หลัก 10 ครั้งที่ 2 ก็ได้ 7 4 7 หลัก 10 ก็คือ 4 ต่อไปหลัก 10 ครั้งที่ 4 ก็เป็น 7 บวกกันได้ 11 นะครับ นำ 1 ไปเทียบตัวเด่นได้ 2 3 4 5 6 7 ต่อมาครั้งที่ 2 ใช้หลักร้อยนะครับ ครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่ 1 อีก 1 ครั้ง แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยครั้งที่ 2 หลักร้อยครั้งที่ 1 เป็น 8 บวกร้อยครั้งที่ 1 อีก 1 ครั้งก็เป็น 8 บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่ 2 เป็น 7 ผลชุดนี้บวกกันได้ 23 3 เป็นตัวเด่นนะครับ เทียบตามสูตรได้ 6 7 8 9 1 2 รอบที่ 3 นะครับ ใช้หลักร้อยครั้งที่ 2 บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยนะครับ ครั้งที่ 4 หลักร้อยครั้งที่ 2 เป็น 7 บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 ก็ได้ 7 หลักหน่วยครั้งที่ 4 เป็น 0 บวกกันได้ 14 นำ 4 นะครับ ไปเทียบตัวเด่น ได้ 4 5 6 7 0 1 ต่อไปนะครับจะนำผลของทั้ง 3 ชุด ดึงตัวเด่นออกมานะครับ ตัวแรกหา 2 นะครับ 2 มาไม่ครบครับ 3 มาไม่ครบ 4 มาไม่ครบครับ 5 ก็ไม่ครบ 6 มาแล้วครับ 1 ตัว ต่อไป 7 ก็มาทั้ง 3 ชุดครับ ปักหลักหน่วยนะครับ สูตรที่ 1 รอบนี้ได้มา 2 ตัวนะครับ 6 กับ 7 ชอบบนไปบนนะครับ ชอบล่างก็ไปล่างครับผม